แล้ววันนี้ครับ ผมจะพาไปดูครับว่าโรงงานนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร แล้วใช้แทรกเตอร์คูโบต้าคันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ
แทรกเตอร์คูโบต้าทำได้จริงดิ สวัสดีครับ พบกับรายการแทรกเตอร์คูโบต้าทำได้จริงดิ รายการที่จะทำให้ทุกคนว้าวไปกับความหลากหลายของแทรกเตอร์คูโบต้าว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะทำได้มากกว่างานเกษตรจริงดิ เราจะไปลุยกันทั่วไทยและค้นพบไปพร้อมๆกันในแต่ละ EP ว่าแทรกเตอร์คูโบต้าของเราจะไปประยุกต์ใช้กับงานอะไรได้บ้าง ว่าแล้วก็ต้องขอแนะนำตัวพิธีกรของเรากันก่อนเลย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมลิงครับ หนุ่มแทรกเตอร์หน้ามนกับแทรกเตอร์คูโบต้าทำได้จริงดิวันนี้ครับผมเรามาอยู่กันที่แก่งนกเราแห่นกเขาแห่
แม่นายลิงไม่ทันไรก็เล่นมุกซะแล้ว จะหาไหมเนี่ย
แก่งนกเขานะครับ จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับผมเป็นไงครับ ความสวยงามของที่นี่ น้ำตกคือแบบน่าเล่นน้ำมาก ต้นไม้เยอะแยะไปหมดนะครับ ต้องบอกนะครับว่าที่เนี่ย unseen สุดๆเลยนะครับ และความพิเศษของ EP นี้นะครับ เราจะให้พาทุกคนนะครับ ไปดูแทรกเตอร์นะครับขนยางรถยนต์เก่าในโรงงานกัน งงดิทำได้จริงดิ มันจริงๆเหรอปกติเนี่ยเราจะเห็นแทรกเตอร์ทำในงานการเกษตรใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน แต่ว่าตอนเนี้ยผมขอไปเดินเล่นแล้วก็ไปเล่นน้ำกันก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ
เอามัวแต่ชมนกชมไม้เดี๋ยวก็ไม่ทันนัดพี่เขาหรอก เอาลิงเดินดีๆเดี๋ยวก็จ๋อมหรอก และตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานกันแล้วครับ โรงงานใหญ่ขนาดนี้เป็นยังไง เดี๋ยวให้นายลิงพาไปชมกันเลยครับ
และตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่โรงงานกันแล้วครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ผมจะพาไปดูครับว่าโรงงานนี้เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไร แล้วใช้แทรกเตอร์คูโบต้าคันนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ
โอ้โหยางรถยนต์เพียบเลยครับ ที่นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย นั่นไง พี่ที่เรานัดกันไว้ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยครับว่าที่นี่ใช้แทรกเตอร์คูโบต้าทำอะไรกันแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออันอันค่ะ
อ๋อ พี่อันอันนะครับ
ค่ะ
พี่อันอันครับ คือตั้งแต่ผมเดินเข้ามาในโรงงานเนี้ย เห็นยางรถยนต์เต็มเลยอะอยากทราบว่าโรงงานเนี้ยครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
เราทำธุรกิจล้อยางรีไซเคิลค่ะ เราเห็นว่าล้อยางเนี่ยมันเป็นขยะ และบวกกับณปัจจุบันนะคะ
Okay.
ทั่วโลกให้ความสำคัญเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม
อืม
เราเอาตัวล้อยางเนี่ยมาทำรีไซเคิลโดยการบดออกมาเป็นเม็ดยาง
อืม
แล้วก็ผงยาง แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ
อืม
เราก็เอาไปจำหน่ายต่อได้ค่ะ
โอ้หลังจากที่เอามาบดเนี่ยทำอะไรบ้างเหรอครับ
เราคิดว่าหลังจากนี้เราจะเอาไอ้ตัวเม็ดยางเนี้ยไปพัฒนาชุมชนรอบข้างก่อน เม็ดยางเราก็จะทำเป็นสนามลู่วิ่งนะคะ หรือแผ่นยางปูพื้นฟิตเนสค่ะ ไปทำพื้นสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นหลายๆที่นะครับ เกิดจากที่นี่นะครับ แล้วที่เนี่ยครับเรามีการใช้แทรกเตอร์คูโบต้าเนี่ยทำอะไรบ้างเหรอครับ
ก็คือล้อยางอ่ะจะเป็นล้อยางใหญ่
อืม
ตอนเริ่มแรกเนี่ยเราก็ใช้คนลงไปขนล้อยางข้างล่าง
อืม
ซึ่งล้อยางข้างล่างเนี่ยก็ค่อนข้างไกล คนงานก็เริ่มบ่นไม่ไหวแล้วก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นโฟล์คลิฟต์เท่าที่มีอยู่
อืม
ก็ไปก็ยังไปไม่ได้ก็คือล้อมันเล็กคนงานก็บอกเสียอีกแล้วโฟล์คลิฟต์เราก็เลยมา
อืม
ดูว่าเอ๊ะจะใช้รถอะไรดีจนมาเจอคูโบต้าค่ะ
อืม
รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าตอบโจทย์ลูกน้องไม่ต้องลงไปขนข้างล่างตากแดดคือสามารถลุยหินฝนตกก็ลุยได้สามารถไปได้ทุกที่แล้วเราก็นำมาใช้ปรับภูมิทัศน์ของโรงงานได้อีก
อืม อืม โอ้โหแบบใช้ได้หลากหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วอยากทราบว่าเราใช้ตัวเนี้ยมานานขนาดไหนแล้วครับ
ประมาณ1 ปีค่ะ
โอ้
คนงานมีความสุขมาก
ถ้าใช้คนเนี่ยวันหนึ่งได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับ
คนที่เอาขึ้นมาเนี่ยต่อครั้งอะค่ะก็ประมาณ5
อืม
เส้น
5 เส้น
หลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นคูโบต้าก็ได้ประมาณ200 เส้นต่อวันค่ะสังเกตว่าโรงงานเราเนี่ยของ
อืม
big bag ก็เยอะมากคูโบต้ากระทัดรัดแล้วก็สามารถเข้าตามช่องต่างๆส่งล้อรถไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการใช้ได้
อืม แล้วอย่างรุ่นที่เราใช้เนี่ยคือรุ่น L Series อยากให้แบบรีวิวให้ฟังหน่อยว่าแบบมันเป็นยังไง
ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งนะคะก็คือเร็วกระทัดรัดคล่องตัวกินน้ำมันก็น้อยด้วยค่ะ
แค่ฟังแค่นี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะครับอยากจะไปดูหน้างานจริงๆแล้วว่าแทรกเตอร์คูโบต้าในโรงงานนี้เนี่ยเขาทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวพี่อันนำผมไปหน่อยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
เอาละครับแทรกเตอร์คูโบต้าของเราเสียบเข้าไปแล้ว โอ้โหยกขึ้นมาได้เยอะจริงๆครับ ด้านหลังก็จัดเต็มกันเลยทีเดียว พื้นที่แบบนี้เสร็จแทรกเตอร์ของเราแน่นอน ไปกันเลยครับเข้าโรงงานไปเลย ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมบอกแล้วว่าแทรกเตอร์คูโบต้าของเราทำได้แน่นอน
ถามพี่อันดีกว่าว่าใช้แทรกเตอร์คูโบต้าเนี่ยคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะลดจำนวนคนพนักงานในการขนย้ายกระจายคนเนี่ยไปฝ่ายผลิตแต่ละตำแหน่งได้เยอะขึ้นเราลดอัตราการใช้แรงงานมากขึ้นค่ะยอดผลิตได้เยอะขึ้นค่ะ
โอเคครับก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อันอันมากนะครับที่มาให้ข้อมูลต่างๆนะครับ
คุณเช่นกันค่ะ
ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้เยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยคร
ใช่ค่ะ ยินัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหบอกเลยนะผมอะเปิดโลกมากๆแล้วก็ได้รับประสบการณ์ใหม่เยอะมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากจะได้แทรกเตอร์คูโบต้าไปยกวัสดุต่างๆไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยผมบอกเลยนะครับตอบโจทย์แน่นอนและในครั้งหน้านะครับแทรกเตอร์คูโบต้าทำได้จริงดิจะพาคุณไปที่ไหนไปทำอะไรอย่าลืมติดตามชมกันเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสยามคูโบต้ากันด้วยนะครับแทรกเตอร์คูโบต้ามีดีมากกว่าที่คิดมีที่เด็ดมากกว่าที่เห็น วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับแทรกเตอร์คูโบต้าทำได้จริงดิ